ให้ array a 1ถึง n มานะครับ array a 1ถึง n เนี่ย เก็บจำนวนเต็ม ที่ต่างกันหมดเลยนะครับ ครับ เป็นจำนวนเต็มที่ต่างกันหมดนะครับ ที่เรียงลำดับแล้วด้วยนะครับ บอกว่าให้หา ai ที่เท่ากับ i นะครับ ถ้ามี ครับ ในเวลา log n ถูกไหมครับ ในเวลา o log n นะครับ เมื่อเราดูเวลาเนี่ย big O log n ถูกไหมครับ สังเกตวิธีการทำแล้วเนี่ย ต้องเป็นการแบ่งครึ่งถูกไหมครับ ต้องตัดครึ่งตัดครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลต้องลดลงไปทีละครึ่งถูกไหมครับ ครับ แล้วปัญหาเนี่ยเราก็นึกถึง binary search นะครับ ก็ลองมาดูพิจารณานะครับ ครับ เอาพิจารณาข้อมูลตัวกลางก่อนถูกครับ พิจารณาข้อมูลตัวตรงกลางคือ m ส่วน2นะครับ สมมติมีค่าเป็น มีข้อมูลสัก10ตัวนะครับ m ส่วน2คือ5หรือครับ มีข้อมูลเป็น ค่าข้างในเป็น7อย่างเงี้ย ครับ ค่าข้างในเป็น7ครับ m เท่ากับ10นะครับ เราต้องเช็คว่าค่า am ส่วน2เนี่ยเท่ากับ m ส่วน2หรือเปล่าหรือเปล่าครับ เช็คว่าค่า am ส่วน2เนี่ย เท่ากับ m ส่วน2หรือเปล่าถูกไหมครับ ถ้าเท่ากันเนี่ยเราก็เอาถูกครับ ก็ถูกถูกครับ แต่กรณีเนี้ยคือถ้ากรณีที่ am ส่วน2ครับ มันมากกว่า m ส่วน2ถูกครับ ลองดูนะครับ ฝั่งเนี้ยจะเป็นไปไม่ได้ถูกปะครับ เพราะว่าโจทย์บอกว่า เป็นจำนวนเต็มที่ต่างกันหมดถูกครับ นี่คือตำแหน่งที่5 6 7 8 9ถูกครับ จำนวนเต็มที่ต่างกันหมด มันก็เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งครับ ก็เป็นได้8 9 10 11ถูกครับ ซึ่งมันก็ไม่มีทางเท่ากันได้หรอกครับในแต่ละคู่เนี่ยครับ เพราะมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกครับ เพราะข้อมูลมันต่างกันหมดและเป็นจำนวนเต็มครับแต่ว่าฝั่งนี้จะใช้ไม่ได้หรอกครับ แล้วก็เลย เรียกตัวเดิมครับ หาใน array ที่ลดลงครับตำแหน่งที่ L จนถึง L จนถึงเท่าไหร่ครับ m ส่วน2ลบ1นะครับ ถูกป่ะครับ หาแค่ครึ่งนี้ก็พอ ในทำนองเดียวกัน ถ้า m ส่วน2มันน้อยกว่า m ส่วน2หรือเปล่าครับ ครับ ก็คือ ครับ นี่มีค่าเป็นสัก4แล้วกันถูกครับ หาตำแหน่งที่5ถูกป่ะครับ ครับ นี่คือตำแหน่งที่5นะครับ4 3 2 1 0 4 3 2 1ถูกป่ะครับ ค่าต้องต่างกันหมด และเป็นจำนวนเต็มก็คือได้แค่3 2 1ถูกครับ นี่ลดลงอย่างทีละน้อยเลยนะครับ ได้แค่3 2 1ถูกครับ ก็ไม่มีทางตรงกันได้ ถูกป่ะครับ ครับ ให้1มาตรงตรงนี้นะครับ ครับ ให้1ตรงกันอย่างเงี้ย ค่าช่วงนี้ก็หาอะไรมาใส่นะครับ ก็หาใส่ไม่ได้แล้วถูกป่ะครับ แสดงว่าก็เป็นฝั่งนี้ไม่ได้ละ ถูกป่ะ เพราะถ้า1ตรงตรงเนี้ยก็หาค่าใส่ไม่ได้ถูกป่ะครับ แต่ว่าเป็นได้แค่ฝั่งขวานะครับ ก็คือ หาใน array A นะครับ เหมือนเดิม ที่ m ส่วน2บวก1ถูกป่ะครับ จนถึง r ถูกป่ะครับ ครับ งั้นเอากอก็ง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเรารับ เราจะหา ใน array A เนี่ยจาก L ถึง R นะครับ ครับ เริ่มต้นเราก็หาค่ากลางก่อน ให้ m เท่ากับ L บวก R หาร2นะครับ ครับ ก็ดูว่า ถ้า m เนี่ย a ช่องที่ m ส่วน2นะครับ เท่ากับเท่ากับ m ส่วน2ครับ เราก็ return m ครับ จริงแล้วเขียนโค้ดให้ดีเนี่ยบรรทัดนี้เอาไว้หลังสุดนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเท่าเนี่ยมีแค่กรณีเดียวถูกป่ะครับ เจอหลังสุด เราก็เลยเอาไปไว้ข้างล่างนะครับ เขียนใหม่ก็ได้ครับ เพื่อให้โค้ดมันดีขึ้น ก็เช็คธรรมดาครับ m ส่วน2เนี่ย มากกว่า m ส่วน2หรือเปล่าถูกครับ ถ้ามากกว่าเราก็เรียก ไฟล์อะไรครับ a ช่องที่ l จนถึง m ส่วน2ลบ1ครับ else if a ของ m ส่วน2น้อยกว่า m ส่วน2ครับ ก็เรียกไฟล์ a ของ m ส่วน2บวก1จนถึง r ถูกไหมครับ else ก็ return m ส่วน2ถูกครับ สุดท้ายก็คือเท่ากันคือที่เราจะหานะครับ ก็จบนะครับ ไปข้อ18นะครับ ข้อ18สมุดอยู่ไหนวะ หา longest increasing subsequence ครับ คือโจทย์จริงๆคือให้หาตัวนี้ครับ ถ้าอ่านตามโจทย์เขาบอกว่า ให้ a 1จนถึง n มานะครับ ข้อมูลต่างกัน n ตัว n ตัวนะครับ เขาบอกว่า increasing subsequence เนี่ย increasing subsequence คือของ A นะครับ คือ AI 1 AI 2จนถึง AIK นะครับ ที่1น้อยกว่าเท่ากับ I 1น้อยกว่าเท่ากับ I 2นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ IK แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ n นะครับ ครับ คือลำดับต้องไล่มาเรื่อยๆเลยครับ โดยที่ AI เนี่ยต้องน้อยกว่าเท่ากับ AI 2ถูกครับ น้อยกว่าเท่ากับ AIK นะครับ เขาบอกว่าให้หาที่ยาวที่สุดนะครับ ในเวลา ON กำลังสองนะครับ ครับ สิ่งเนี้ยตรงนี้ครับ เงื่อนไขตรงนี้ครับ เรียกว่า subsequence นะครับ ตรงนี้เรียกว่า subsequence นะครับ ส่วนเงื่อนไขนี้นะครับ ครับ ก็คือ increasing นะครับ increasing ครับ ยาวที่สุดก็คือ longest นะครับ มันก็เลยเป็นปัญหานี้ครับ longest increasing subsequence แล้วก็ลองมาดูครับว่าอะไรคือ subsequence นะครับ เขา subsequence นะครับ อย่างเช่น เรามี sequence เป็น 1 4 6 8 2 5 7 นะครับ ครับ นี่เป็น sequence ของตัวเลขถูกไหมครับ subsequence นี่คือเราดึงตัวไหนออกมาก็ได้นะครับ ใน sequence นี้ ครับ เป็น 4 8 5 7 ถูกครับ ดึงออกมายังไงก็ได้เลยครับ ที่ยังเรียงลำดับเดิมอยู่นะครับ คือดึงออกมาโดยเรียงลำดับเดิมอยู่ แต่ถ้าดึงข้ามตัวอย่างนี้ครับ ดึงออกมาเป็น 4 นะครับ ดึง 5 ไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ใช่ subsequence แล้วนะครับ เพราะว่า sequence มันไม่เรียงตามของเดิมนะครับ ตรงนี้เรียกว่า subsequence ครับ ถ้า subsequence เนี่ย ค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเป็น increasing subsequence นะครับ ตามโจทย์เนี่ย มันเป็นโจทย์ในเรื่องของ dynamic นะครับ ที่จะเรียนในเรื่องถัดไปนะครับ พี่เคยเจอโจทย์ พี่เคยเจอแต่โจทย์นี้ที่เป็น dynamic นะครับ ก็เลย ทำที่เป็น divide and conquer ไม่เป็นนะครับ ขอลองไปคิดดูก่อนนะครับ ตั้งแต่เรียนมาก็ยังคิดไม่ออกนะครับ ที่เป็น divide ครับ ขอลองคิดก่อนนะครับ คิดไม่ออกนะครับ ก็ เอาก่อนการแก้ปัญหาเนี่ยจะพูดถึงในเรื่อง พูดถึงตอนที่เรียนเรื่อง dynamic นะครับ เอาก่อนการแก้ปัญหานี้จะพูดใน dynamic นะครับ ถ้าคิดที่เป็น divide ออกจะมาบอกทีหลังนะครับ ก็ข้ามไปข้อ 19 นะครับ ข้อ 19 หา maximum อาจจะเขียนโจทย์ผิดนะครับได้นะครับ Consecutive subsequence sum นะครับ ในเวลา O n log n ถูกไหมครับ ก็มาดูโจทย์กันนะครับ ว่าหมายถึงอะไร ก็คือ subsequence ก็คือเงื่อนไขเดิมถูกไหมครับ consecutive เนี่ย ต้องให้ติดกันนะครับ ก็คือเป็น subsequence ที่อยู่ติดกันนะครับ ถ้าแปลโจทย์ก็คือหาผลบวกของ subsequence ที่อยู่ติดกันนะครับ ที่มีค่ามากที่สุด ครับ เรามาดูตัวอย่าง consecutive subsequence นะครับ อย่างเช่นเป็น sequence ของ 1 2 6 8 -5 7 นะครับ consecutive subsequence ก็คืออย่างนี้ถูกครับ ครับ นี่ก็คือเป็น subsequence หนึ่งถูกครับ เราจะเป็นแค่ 3 ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือ 3 ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือ 4 ตัวนี้ก็ได้ครับ เป็น subsequence อะไรก็ได้ที่อยู่ติดกันนะครับ คือ consecutive subsequence ครับ sum ก็คือหาผลรวมในช่วงนี้นะครับ ที่ได้ค่ามากที่สุดครับ เราก็ลองมาออกแบบนะครับ จริงแล้วถ้าเราทำโดยปกตินะครับ เราสามารถทำในเวลา ON ได้นะครับ ข้อนี้ แต่วิธีนี้ไม่ได้ใช้ divide นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบเราเริ่มใช้ ON log n นะครับ โดยการใช้ divide and conquer ก่อน แล้วก็ค่อยมาบอกวิธีการทำวิธีนี้นะครับ ที่ได้เวลา ON ครับ คิดก่อนนะครับ ก็คือ เราแบ่ง array เนี่ย เอาเป็นสองส่วนถูกไหมครับ แบ่งเป็นสองส่วน maximum sum เนี่ยอาจจะเท่ากับ maximum sum ของฝั่งซ้ายหรือเปล่าครับ ของ array A ทั้งตัวนะครับ เท่ากับ เอาใหม่นะครับ พูดใหม่แล้วกันก็คือ maximum sum ของทั้ง subsequence ของทั้งอันนะครับ อาจจะมาจากฝั่งซ้ายดูครับ เป็นของฝั่งซ้ายหรือของฝั่งขวาหรือเปล่าครับ หรืออาจจะเป็น maximum sum ของฝั่งขวาหรือเปล่าครับ ครับ อาจจะเป็นของตัวนี้หรือของตัวนี้นะครับ หรืออาจจะเกิดจากตรงกลางก็ได้หรือเปล่าครับ ตรงกลางครับ ตรงกลางหรือครับ อาจจะเกิดจากสามตัวนี้นะครับ ถูกปะดังนั้นเราทำนะครับก็คือเราสร้าง maximum consecutive subsequence sum นะครับ รับ array A นะครับ จาก L ถึง R นะครับครับ รับ array A จาก L ถึง R ค่านี้จะเท่ากับอะไรครับ ถ้าข้อมูลมีตัวเดียวเนี่ยครับ ถ้าข้อมูลมีตัวเดียวคือ L เท่ากับเท่า R ถูกครับ ก็ return AL หรอครับ เพราะข้อมูลมีตัวเดียวถูกปะ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็คือเราก็แบ่งครึ่งถูกไหมครับ แบ่งครึ่งก็คือหาตำแหน่งครึ่งตรงกลาง m เท่ากับ l บวก r ส่วน2ถูกไหมครับ ครับ เพราะว่า l sum เนี่ย ก็คือหามาจาก maximum subsequence sum ถูกไหมครับ ของ array a ของฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือ l จนถึง m ถูกไหมครับ ครับ นี่คือของฝั่งซ้าย ของฝั่งขวาเนี่ย ของฝั่งขวาก็เหมือนกันถูกไหมครับ คือ m จาก m บวก1จนถึง r ถูกครับ ของฝั่งขวาถูกครับ ทีนี้จะหาของตรงกลางเนี่ยจะหายังไงครับ ครับ ฝั่งซ้ายก็คือหาวิธีเดิมถูกไหมครับ หาจากการ ใช้ MCS ถูกไหมครับ MCSS Maximum Consecutive Subsequent Sum นะครับ ฝั่งขวาก็หาแบบเดียวกันถูกไหมครับ ใน array ฝั่งขวา ทีนี้ปัญหาที่เราต้องหาตรงกลางถูกไหมครับ ตรงกลางเนี่ย ก็ไล่จากตรงนี้ถูกไหมครับ บวกไปเรื่อยๆ มากที่สุดถูกครับ ในช่วงนี้ มากที่สุดในช่วงนี้ถูกไหมครับ ครับ คือเราไว้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็วิ่งจากหามากที่สุดของฝั่งขวากันถูกครับ for i เท่ากับ0ไม่ใช่นะครับ i เท่ากับ m ครับ จากตรงกลางนะครับ i น้อยกว่าเท่ากับ r i บวกบวกนะครับ ครับ ให้ temp rm sum เนี่ย ฝั่งขวาของตัวกลางนะครับ บวกเท่ากับ a ช่องที่ i ถูกป่ะครับ ครับ ก็บวกไปนะครับ ก็เช็คว่าเนี่ยถ้า temp rm sum มันมากกว่า rm sum นะครับ คือมากกว่าค่าบวกมากสุดของฝั่งขวาหรือเปล่าครับ ก็ให้ rm sum เนี่ย เท่ากับ temp ครับ นี่คือการหาตรงกลางนะครับ ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันถูกป่ะครับ ก็วิ่งแต่ i เท่ากับ m ลบ1 i มากกว่าเท่ากับ l i ลบลบครับ temp l m sum นะครับ บวกเท่ากับ ai ก็เช็คว่าถ้าสมมติ ค่า temp เนี่ยมันมากกว่า ค่าของ maximum ของฝั่งซ้ายนะครับ ถูกครับ ครับดังนั้นค่า ผลบวกกลางถูกครับผลบวกของตัวกลางเนี่ยก็เท่ากับ ของฝั่งขวาถูกครับ ฝั่งขวาจากตัวกลางบวกกับฝั่งซ้ายจากตัวกลางนะครับที่เป็นค่ามากที่สุดถูกครับ นี่ก็ได้ค่ามากที่สุดที่คร่อมตรงกลางแล้วนะครับ ดังนั้นค่ามากสุด ครับ ค่ามากสุดของ subsequence ก็คือ max ของ3ค่าหรือเปล่าครับ L sum R sum แล้วก็ M sum ถูกครับ ก็เป็น recursive เอ้ยก็เป็น divide นะครับแบ่งครึ่งครับ เวลาในการทำงานนะครับ ครับตรงนี้เป็น tn ส่วน2หรือเปล่าครับ tn ส่วน2ป่ะ ครับตรงนี้ใช้เวลา on ถูกป่ะครับ ตรงนี้ก็อีก on ในเวลาการทำงานนี่ก็คือ tn เท่ากับ 2 tn ส่วน2บวกกับ on นะครับ Master Method ก็ได้ว่า tn เท่ากับ o ของ n log n นะครับ